เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โจทย์บอกว่าธาตุออกซิเจนมีจุดหลอมเหลวอยู่ที่ลบสองร้อยสิบแปดจุดแปดองศาเซลเซียส และมีจุดเดือดอยู่ที่ลบหนึ่งร้อยแปดสิบสามองศาเซลเซียส ถ้าต้องการให้ธาตุออกซิเจนเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นแก๊สจะต้องเพิ่มอุณหภูมิอย่างน้อยที่สุดเท่าใด อ่ะ ข้อนี้จะทำได้มันต้องมีความรู้วิทยาศาสตร์นิดหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่ขอพูดนิดหนึ่ง ก็คือจุดเดือดคืออะไร จุด อ่ะ สถานะของสารน่ะมันมีของแข็ง แล้วมันจะเปลี่ยนเป็นของเหลวได้ถูกป่ะ แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นแก๊สได้ ก๊าซ ก๊าซละกันอะ สถานะอย่างเช่น สมมติพี่บอกพี่มีน้ำ น้ำมันก็เป็นน้ำแข็ง น้ำเปล่าที่เราเห็น แล้วก็เป็นไอน้ำ เออ คือของสารน่ะมันมีสามสถานะ จากของแข็งไปของเหลวเนี่ย การที่เราจะหลอมละลายมันได้เนี่ย เราต้องให้ความร้อนมันถูกปะ จากของแข็งไปเป็นของเหลว เราต้องให้ความร้อนมัน จุดที่มันจะละลายเลยอะ อุณหภูมินั้นอะจะเรียกว่าจุดหลอมเหลว จุดที่ของแข็งเปลี่ยนเป็นของเหลวนะ แล้วจากของเหลวเนี่ยให้ความร้อน เมื่อให้ความร้อนเรื่อยๆอะ เมื่อให้ความร้อนเรื่อยๆ เราจะสามารถเปลี่ยนของแข็งเป็นของเหลวได้ โดยความร้อนที่ทำให้ของแข็งอะกลายเป็นของเหลว คือมันให้นิดหน่อยมันอาจจะไม่เปลี่ยนไง มันจะต้องเป็นความร้อนที่พอเหมาะ เออ ซึ่งความร้อนที่พอเหมาะนั้นอะ ของสารแต่ละชนิดมันจะต่างกัน ซึ่งไม่รู้แหละที่จุดที่ของแข็งเปลี่ยนเป็นของเหลวได้อะมันจะเรียกว่าจุดหลอมเหลว อุณหภูมิที่น้อยที่สุดที่มันทำได้ ส่วนถ้าเราเพิ่มอุณหภูมิไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จากของเหลวเนี่ยมันจะเปลี่ยนกลายเป็น เอ่อ ก๊าซได้ ซึ่งอุณหภูมิที่ทำให้ของเหลวเปลี่ยนเป็นก๊าซเนี่ยจะเรียกว่าจุดเดือด จากของเหลวเนี่ยมันจะค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นก๊าซ อย่างเช่นน้ำแข็ง พอเราวางไว้วางไว้วางไว้ในห้องอ่ะ มันก็ค่อยๆละลายใช่ไหมเป็นของเหลว เพราะว่าอะไร เพราะมันมีความร้อนจากข้างนอกเข้าไปไง เข้าไปในน้ำแข็ง หรือว่าถ้าเราเอาน้ำเนี่ยไปต้ม ต้มไปเรื่อยๆ ต้มไปเรื่อยๆ น้ำมันจะระเหยหมดกลายเป็นก๊าซ เออ อุณหภูมิที่มันระเหยจะเรียกว่าจุดเดือด โอเคเนาะ ซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่าธาตุออกซิเจน มีจุดหลอมเหลวอยู่ที่ลบสองหนึ่งแปดจุดแปดองศาเซลเซียส แล้วก็มีจุดเดือดอยู่ที่ลบหนึ่งร้อยแปดสิบสามองศาเซลเซียส ถ้าต้องการให้ธาตุออกซิเจนเปลี่ยนสถานะจากของเหลว ของเหลวเป็น อะแก๊ส แก๊สกับก๊าซเหมือนกันเหมือนกัน ในวิชาเลขนะ วิชาเคมีอะไรไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าวิชาเนี้ยขอให้มันเหมือนกันละกัน ถ้าต้องการให้ออกซิเจนเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นแก๊สจะต้องเพิ่มอุณหภูมิอย่างน้อยที่สุดเป็นเท่าไหร่เขาเนี่ยเขาอยากรู้ว่า จาก จุด เนี้ยไปจุดเนี้ย จากสถานะที่เป็นของเหลวไปก๊าซ อ่ะก็คือกว่ามันเราดูดีๆนะเราจะตอบลบหนึ่งร้อยแปดสิบสามเลยได้ไหม ไม่ได้ เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ เราต้องดูก่อนเราต้องดูก่อนว่าเราเริ่มต้นเนี่ยเรามีอุณหภูมิเท่าไหร่ เราเริ่มต้น ออกซิเจนเนี่ย O แล้วกันธาตุออกซิเจนเนี่ยมีอุณหภูมิเท่าไหร่ คือก่อนหน้านี้มันจะเป็นเท่าไหร่มาไม่รู้ที่ของแข็งอะ แต่ว่าอุณหภูมิมันจะต้องเป็นลบสองหนึ่งแปดจุดแปดให้ได้มันถึงจะเป็นของเหลว ถูกไหมแปลว่าที่อุณหภูมิ ลบสองร้อยสิบแปดจุดแปดเนี่ยมันเป็นของเหลว จะทำให้ของเหลวเป็นก๊าซ เราจะต้องใส่อุณหภูมิเข้าไปเราเพิ่มความร้อนเข้าไป เพิ่มความร้อนเข้าไปจากจุดที่มันเหลวเนี่ยซึ่งจุดที่มันเหลวจะต้องเป็นอุณหภูมิเท่านี้ ถูกไหม เอาใหม่ออกซิเจนเดิม สมมุติมันเริ่มต้นเลยมันเป็นของแข็งสมมุติสมมุติ เราอย่าเพิ่งไปดูโลกความจริงตอนนี้ว่าออกซิเจนลอยในอากาศไม่เอา สมมุติเลยออกซิเจนเป็นของแข็ง เราปรับ เราปรับอุณหภูมิเลยนะเราหมุนปุ๊บให้อุณหภูมิเป็นลบสองหนึ่งแปดจุดแปดออกซิเจนจากแข็งๆเนี่ย จะเหลวทันที ตอนนี้ที่อุณหภูมิลบสองหนึ่งแปดจุดแปดนะออกซิเจนเหลว ซึ่ง เราไม่ไม่ได้อยากได้ออกซิเจนเหลวเราอยากได้ก๊าซ แปลว่าเราจะต้องปรับอุณหภูมิจากเท่านี้ถูกไหม ให้เปลี่ยนเป็นเท่านี้ ให้ได้ คือตอนนี้สมมุติอยู่ในตู้ตู้หนึ่ง ตอนแรกอุณหภูมิเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าเราจะเริ่มต้นจากเนี่ยเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นแก๊สแปลว่าเราต้องทำให้มันเป็นของเหลวก่อน ในตู้จะเป็นอะไรไม่รู้แต่ว่าถ้าเราหมุนไปที่อุณหภูมิเนี้ย ลบสองหนึ่งแปดจุดแปดอะในตู้ออกซิเจนมันเหลวแน่ๆ เราหมุนไปนะตอนนี้เราตั้งต้นอยู่ที่ตรงนี้นะ step แรก เราหมุนอุณหภูมิไปเท่านี้ออกซิเจนเหลวแล้ว แต่ว่าโจทย์ถามว่าจากเหลวเป็นก๊าซเนี่ยเราต้องเพิ่มอุณหภูมิเท่าไหร่จากเหลวเป็นก๊าซตอนนี้มันเหลวอยู่นะเราทำไงให้มันเป็นก๊าซล่ะ เราก็ต้องปรับจากลบสองหนึ่งแปดให้เป็นลบหนึ่งแปดสาม เออนี่คือ step ที่สองเราจะเปลี่ยนจากลบสองหนึ่งแปดจุดแปดเป็นลบหนึ่งร้อยแปดสิบสามเขาถามว่าจากเลขเนี้ย เปลี่ยนไปเป็นเลขเนี้ย ต้องใช้อุณหภูมิ จะต้องเพิ่มอุณหภูมิอย่างน้อยเท่าใด ถูกไหม นี่ไงจากเลขนี้เปลี่ยนไปเป็นเลขนี้ จะต้องเพิ่มอุณหภูมิอย่างน้อยที่สุดเท่าใด ทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนเป็นลบหนึ่งร้อยแปดสิบสาม เพราะว่าถ้าเราหมุนไปที่ step แรก ลบสองร้อยสิบแปดจุดแปด ออกซิเจนจะเป็นของเหลว แต่ว่าเราอยากทำให้มันเดือด การทำให้มันเดือดเราจะต้องหมุนจากเลขนี้ให้ไปเป็นเลขนี้ให้ได้ เพราะว่าที่เลขหนึ่งร้อยแปดสิบสามที่ติดลบเนี่ย มันเป็นจุดเดือด เมื่อใดก็ตามที่อุณหภูมิเป็นเท่านี้ ออกซิเจนจะเปลี่ยนจากเหลวเป็นก๊าซได้ โอเคเนาะ แปลว่าเราเริ่มจากลบสองร้อยสิบแปดจุดแปด เราเพิ่มเท่าไหร่ เราถึงจะได้ลบหนึ่งร้อยแปดสิบสาม อ่ะ อุณหภูมิตั้งต้นของเราคือลบสองร้อยสิบแปดจุดแปด ขอไม่เขียนหน่วยนะ แล้วเราบวกความร้อนที่เพิ่มเข้าไป ขอเป็น T แล้วกัน แล้วบวกความร้อนเพิ่มสุดท้ายเราไปจบที่หนึ่งร้อย ลบหนึ่งร้อยแปดสิบสามใช่ไหม เราอยากรู้ว่า T อ่ะเป็นเท่าไหร่ อ่ะเราทำยังไง เราอยากรู้ T เราจัดการตัวนี้สิ ลบสองหนึ่งแปดจุดแปดบวก T มันเป็นลบ เราใส่ เราใส่บวกไปอีกก้อนหนึ่งบวกหน้าตาเหมือนมันเลย ถูกไหม แต่เราใส่ข้างเดียวไม่ได้ เราต้องใส่สองข้าง เนี่ย สองหนึ่งแปดมาแล้วสองข้าง ได้อะไร ลบกับบวกหน้าตาเหมือนกันเลย สองหนึ่งแปดจุดแปดเหมือนกัน ตัดกันได้ ได้ T เท่ากับ สองหนึ่งแปดจุดแปด ตั้ง เครื่องหมายต่างกันตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่งเป็นบวก ให้เอามันมา เครื่องหมายต่างกันเอามาลบกัน เครื่องหมายเหมือนกันเอามาบวกกัน แปด หนึ่งแปดสามจุดศูนย์ แปดจุดห้าสาม สามสิบห้าจุดแปด จบหรือยัง ยังใครมากกว่า สองหนึ่งแปด หรือ หนึ่งแปดสาม สองหนึ่งแปด มากกว่าเป็นเครื่องหมายบวก ใส่เครื่องหมายบวกเข้าไป หรือว่าจะตอบ สามสิบห้าจุดแปด อย่าลืมหน่วยองศาเซลเซียส โอเคเนาะ ข้อนี้ก็เลยตอบว่าจะต้องเพิ่มอุณหภูมิเนี่ย เดิมเริ่มต้นที่ลบสองร้อยสิบแปดจุดแปด เพิ่มอุณหภูมิไปเท่าใดถึงจะได้เป็นลบหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ก็นี่ไง เพิ่มอุณหภูมิก็คือ T T เท่ากับ สามสิบห้าจุดแปด ก็เลยตอบ สามสิบห้าจุดแปด
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห ข้อนี้นี่เกือบพลาดแล้วเชียว